ครับท่านกำลังชมรายการ Pongpuai กับผมเภสัชกรสุวัฒน์ สินสวงหมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย เราส่งผ่านทีวีดาวเทียม สิบสาม สยามไทย จันทร์อังคารพุธศุกร์ บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่ง รอบทบทวนจันทร์อังคารพุธพฤหัสตีห้าถึงหกโมงเช้า วันนี้ผมนำข้อเขียนของนายแพทย์ที่ท่านจากเราไปแล้วด้วยโรคมะเร็ง ก็มาเล่าให้กันฟังแต่ว่าท่านพูดถึง การแพทย์แผนจีนเลยนะครับนะครับ เมื่อกี้เรามาถึง เรารับประทานอาหาร แบบแพทย์แผนจีนนะ ตับก็ชอบสีเขียว ม้าม หัวใจชอบสีแดง นะครับ ม้ามชอบสีเหลือง ปอดชอบสีขาว ไตชอบสีดำ เรามาถึง พอเราชอบอย่างนี้ครับ เราก็ต้องดู สุขภาพของเรา หมอจีนก็ดูอย่างนี้ครับ ถ้าเราตับเรามีปัญหาหน้าจะออกสีเขียวๆนะครับ ความจริงคือเหลืองปนเขียวนะครับ หัวใจถ้ามีปัญหาหัวใจก็จะหน้าแดง อันนี้แผนปัจจุบันก็บอกว่าเนื่องจากความดันโลหิตสูงไง ถ้าม้ามมีปัญหาก็สีเหลืองเหลืองซีดๆนะครับ นะครับ คนไข้หอบหืด อันนี้มักจะมีสีขาว ไตเสื่อมก็สีดำ นะครับ ทีนี้ก็มาพูดถึงอาหาร อาหารจีนนะครับ ถั่วเขียวบำรุงตับนะ ถั่วเขียวบำบำบำรุงตับเมื่อกี้นี้เราบอกว่า ตับชอบสีเขียวไงครับ เราก็พอสีเขียวเรานึกถึงใบ พวกพืชผักต่างๆ ที่อยู่ใกล้ๆตัวเราที่สุดก็คือถั่วเขียวนะครับ ใช้บำรุงตับที่ดีนะครับ แต่ทีนี้ ถั่วเขียวจะต้มให้มันมีให้ถูกต้องให้เข้าที่เข้าทางเนี่ยนะครับ คือไอ้ที่เราต้มถั่วเขียวเป็นของหวานเละๆนะครับ ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่ ถั่วเขียวถ้าจะให้ดีก็คือต้มในน้ำเดือด ห้าถึงหก นาทีเองนะ น้ำเดือด คือน้ำเดือดแล้วใส่ถั่วเขียวไป ห้าหก นาที ก่อนที่ถั่วเขียวจะแตกเม็ด นะครับ ให้ลิมลินเอาน้ำถั่วเขียวออกมา ตรงนี้เราจะได้สีเข้มสุดๆเลย แล้วก็ดื่ม ดื่มน้ำอันนั้นนะครับ ต้องดื่มน้ำอันนั้น แล้วหลังจากนั้นก็เติมน้ำ ต้มต่อจนเละ อันนี้กินเป็นอาหาร เอาเปลือก กิน กากใยของถั่วเขียวนะครับ แต่ตอนสกัดน้ำเพื่อจะบำรุงตับเนี่ยนะครับ ให้เอาถั่วเขียว ต้มในน้ำ คือต้ม เราก็ต้มน้ำให้เดือดก่อน ใส่ถั่วเขียวลงไป ห้าถึงหก นาที ก็จะได้น้ำสีเขียวเลยนะ แล้วก็เทเอาน้ำนั้นมาดื่ม นะ ก็จะใช้ เจ้าน้ำถั่วเขียวสกัด ห้าหก นาทีจากน้ำร้อนเนี่ยครับ ก็จะขับพิษได้สูงสุด แล้วบำรุงหัวใจล่ะ หัวใจเขาชอบสีแดงก็เอาถั่วแดงสิครับ นะครับ ปอดก็ใช้ถั่วขาว ไตก็ถั่วดำนะ ตกลงที่เราพูดสีทั้งหมดเนี่ย นอกจากสีอย่างอื่นที่เรารู้จักแล้วนะ พวกแครอทแครอทเนี่ย เจ้าถั่วเนี่ยครับ ใช้ได้เป็นยาเลย ก็วิธีเหมือนเดิม ต้มเอาน้ำ ห้าหกนาทีดื่มน้ำแล้วที่เหลือไปต้มใหม่ แล้วก็ไปกินเป็นอาหาร ทีนี้ ทำไม คนจีนหมอจีน พูดแต่เรื่องถั่ว ตำรายาจีนเขาเขียนเลยนะครับ กินถั่วทั้งห้า เราจะสมบูรณ์พูนสุข นะครับ ทีนี้ก็หมายถึงว่า ควรจะกินถั่วตลอดชีวิตเนี่ยแหละ ให้รู้นะว่าประเทศจีนไม่ได้อุดมสมบูรณ์ มั่งคั่งขนาด แบบของเราหรอกนะ ก็ให้รู้ ก็ ว่าก็ไม่ใช่จะสมบูรณ์พูนสุขถูกไหม อ่ะ แล้วก็ ถั่วจีนหายากแต่เมืองไทยเรามีถั่วกิน ก็กินให้ได้ตลอดชีวิตเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ มาถึง ของเปรี้ยวเนี่ยบำรุงตับแต่อย่าเกินให้พอดีพอเหมาะนะครับ เพราะถ้าเปรี้ยวเกินกินมากไป ทำให้ตับเสียนะ ของขมบำรุงหัวใจแต่กินมากไปก็ไม่ได้นะครับ นะส่วนมากเป็นสมุนไพรนะจากสมมติว่าของขมที่เราได้จาก พิกุลนะครับ มันบำรุงหัวใจนะพิกุลนะแต่กินเยอะๆอันตรายได้นะครับ ของหวานบำรุงม้ามแต่กินมากไปมันก็อ้วนนะนะ ของเผ็ดบำรุงปอด ของเผ็ดบำรุงปอดแต่ถ้ากินมากไปมันก็อาจจะมีปัญหากับกระเพาะได้เนาะ ของเค็มบำรุงไตของเค็มบำรุงไตคือเค็มนิดหน่อยทำให้ไตทำงานได้ดี แต่ถ้าเกินไปไตทำงานหนักก็จะเสียหาย เวลาตกลงเราก็ ผสมผสมให้มันได้กลมกล่อมกลมกล่อมแต่อย่าเยอะเอาพอเหมาะพอเหมาะ ทีนี้ ก็พูดไปตั้งเป็นอย่างๆแล้วให้ใช้ชีวิตยังไงนะ ต่อไปนี้ก็กินผักดิบผลไม้สด แต่ละมื้อแต่ละมื้อต้องมีผักดิบและผลไม้สดด้วยนะ <coughs> ธรรมดาถ้าเราแน่ใจว่าไม่มีสารพิษ กินผลไม้ทั้งเปลือกดีกว่าเพื่อนแต่ตอนหลังๆเนี่ย แม้แต่แอปเปิลจากอเมริกาก็ยังไม่มีใครกล้ากินเปลือกนะ นะ แพทย์แผนจีนถือว่ากินของดิบ จะไปลดอาการร้อนใน แต่แพทย์แผนปัจจุบันก็ว่ากินของดิบก็จะได้วิตามินมากกว่านะครับ เสร็จแล้วสุดท้าย เราก็ต้องรู้ว่า หมอที่ดีที่สุดก็คือตัวเรา โรงพยาบาลที่สุดคือ ห้องครัวของเรา ยาที่ดีที่สุด คืออาหารที่เรากินประจำวันประจำวันนะครับ ก็ให้รู้นะครับ มีข้อคิดของหมอจีนนะนะ เขาบอกว่า อายุยังไม่เก้าสิบเก้า อย่าเข้าโรงเลย โรงนะครับ <laughs> ก็ต้องดูร่างกายให้ดีเสมอ จึงจะดีนะครับ แล้วก็บอกว่า มาสรุปละ เขาบอกว่า กินอาหาร ให้เป็นยา แล้วอย่าพยายามกินยาให้เป็นอาหาร วันนั้นผมไปเห็นนะ โอ้โห ออกมาสักเกือบจะยี่สิบเม็ดอะ กินเป็นกำเลยนะครับ แล้วผมสงสัย เราจะกินข้าวไหวเหรอเนาะ ต้องทำให้เป็นคนมีอารมณ์ดี หัวเราะเก่ง นะ ถ้าเราหัวเราะได้บ่อยๆ เราก็จะได้ สุขภาพดี Natural Killer มันจะสร้างขึ้นได้เยอะ <laughs> Natural Killer นี่เป็น เม็ดเลือดขาวที่เก่งมากนะครับ มันสามารถทำลายไวรัสได้ โดยเฉพาะตอนเนี้ย มันเป็นพระเอกที่จัดการจากโควิด สิบเก้า เลยนะ แต่ Natural Killer จะได้จากการที่เรามีอารมณ์ดีหัวเราะไม่เครียด นะครับ แล้วก็มีเลือด ถ้ายังไม่หัวเราะก็ยิ้มไว้ก่อน คนไทยนะครับ เมื่อวานที่ฟังนายกไปให้นายกบอกว่า เราอย่าเสียบุคลิก เราอย่าเสียสมบัติของชาติอันยิ่งใหญ่ไป ผมฟังตั้งนานอะไรสมบัติของชาติ ซึ่งอยู่ที่ตัวเรา เราอย่าทำลายทิ้งไปนะ นะครับ ปรากฏว่ายิ้มสยามครับ ท่านพูดเราทำให้เออ ใครๆก็อยากมาทัวร์เมืองไทย มาเที่ยวเมืองไทย ก็จากยิ้มของคนไทยเนี่ยแหละครับ รักษาไว้นะ อย่าทำให้มันหายไป พอเรายิ้มเก่งเราก็จะหัวเราะได้ ภูมิต้านทานเราก็จะมี อันเนี้ยยิ้มช่วยชาติและช่วยเราด้วยนะ ผมจะบอกให้ บริโภคถั่วตลอดชีวิต บริโภคถั่วตลอดชีวิต ก็อย่างที่พูดเมื่อกี้เนี่ย เพราะเจ้าถั่วเนี่ยครับ มันบำรุงตับหัวใจปอดม้ามไต ก็หาคือทั้งเดือนน่ะสลับกันไปสลับกันมานะ ถั่วเขียวถั่วแดงถั่วเหลืองถั่วขาวถั่วดำ กินให้สลับไปนะ กินไปกินมานะครับ จะได้ไม่เบื่อ กินผักดิบผลไม้ ปลอดสารพิษ นะ ถ้าปลอดสารพิษก็กินทั้งเปลือก ถ้าไม่มั่นใจก็เอาเปลือกออกก็อย่างว่านี่แหละนะครับ การกินอาหารให้ถูกต้อง เท่ากับคือการดูแลสุขภาพของเราให้ดี นะครับ นะครับ อันนี้เป็นข้อ ข้อที่ท่านบรรยายให้เราฟัง แต่ท่านจากเราไปละนะ จากเราไปก็ฝากไว้ อันเนี้ย เป็นเรื่องของ เมื่อหมอเป็นมะเร็ง เมื่อหมอเป็นมะเร็ง ทีนี้ก็ไหนๆก็ไหนๆละ ก็ฝากไว้ก็ตรงนี้ครับ นี่หมอท่านนี้ก็ ว่าจริงๆอ่ะ เป็น บุคลากรที่มีคุณค่าอย่างยิ่งของชาติไทยนะ แต่ท่านจากเราไปละ ท่านว่าอย่างนี้ครับ ท่านบอกว่า ท่านเขียนในหนังสือก่อนที่ท่านจะจากเราไป ท่านบอกว่า มีคนถามว่าผมมีความ สำเร็จในการสู้กับมะเร็งไหม ผมตอบไม่ได้ แพ้ชนะตัดสิน ว่าผมจะอยู่อย่างไรต่างหาก นะครับ แต่พูดเรื่องจิตใจว่าผมเป็นมะเร็งเนี่ย ผมว่าผมชนะมะเร็ง เพราะใจผมเนี่ย เนื่องจากผมมะเร็งเนี่ย ผมเป็นมะเร็ง ก็ทำให้ใจผมเนี่ยฝึก ฝึกใจนะครับ ท่านก็เลย แล้วผมก็เลยบอกว่า หมอก็บอกว่า ผมอยากจะและแนะนำผู้ที่ป่วยและยังไม่ป่วยว่าอย่างนี้หนึ่ง เมื่อแรกรู้ว่าเป็นมะเร็งต้องตั้งสติให้ดี แล้วคิดปรึกษาหาทางรักษาโดยเร็ว สอง คิดถึง คิดไปในทางบวก ไม่ต้องไปสนใจว่า คนเป็นมะเร็งตายแน่ นะครับ เพราะแท้จริงแล้วถึงไม่เป็นมะเร็งก็ตายทุกคนแหละครับ นะ เมื่อได้รับการรักษาบำบัดที่เหมาะสมทั้งแผนปัจจุบันและแพทย์ทางเลือก เราต้องปรับใช้อย่างเหมาะสม นะครับ เราต้องเป็นเจ้าของไข้ร่วมกับแพทย์ด้วย คือเราต้องเป็นหมอด้วยนะครับ ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับมะเร็งแล้วก็ปรับปรับตัวตามความรู้ที่เราได้ แล้วก็ร่วมมือกับแพทย์ที่รักษาเรา เราต้องเปลี่ยนเป็นคนใหม่ นะ ปรับเปลี่ยนอาหารการกิน ปรับเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันใหม่หมด ทีนี้ ก็ต้องฝึกตัวเองให้อดทน เพราะว่าการรักษาพยาบาลแบบ แพทย์แผนปัจจุบัน อาการข้างเคียงมันเยอะแล้วยาวนานต้องอดทน ต้องเข้าใจ ทีนี้ต้องเข้าใจ ภาวะของจิตวิญญาณนะครับ ต้องรักษาสุขภาวะทางจิตวิญญาณให้ดี เพราะว่ามันมีผลต่อสุขภาพอย่างมาก อันเนี้ย ที่ท่าน พูดถึงว่าเพราะท่านเป็นมะเร็ง ท่านจึงได้เรียนรู้เรื่องนี้ครับ เรียนรู้เรียนรู้เรื่องการ ดูแล สุขภาวะทางจิตวิญญาณ ดูแลใจปล่อยวาง อภัยในเรื่องราวต่างๆ เรื่องราวนะ อภัยในเรื่องราวและ ความประพฤติของผู้คน ช่วยเหลือผู้อื่น ช่วยเหลือผู้อื่น เมื่อฟื้นตัวจากความเจ็บป่วย ของมะเร็งก็หาโอกาส ช่วยเหลือผู้อื่น อาจจะเป็นอาสาสมัครทำกิจกรรมเพื่อสังคมต่างๆ แล้วก็ต้องมี มรณานุสติเตรียมใจ จัดเรื่องต่างๆ เพื่อจะจากไปอย่างมีสติ นะครับ ท่านก็เขียนว่าบัญญัติที่ท่านเขียนเองเนี่ยท่านใช้ต่อสู้กับมะเร็ง ท่านคิดว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับผู้ป่วยเป็นมะเร็ง แล้วท่านก็บอกว่าสู้ต่อไปอันนี้ อาจจะพูดกับตัวท่านเองนะ ครับ ก็ต้องให้รู้ว่า เป็นมะเร็งเนี่ยครับ เป็นมะเร็งแล้วมันไม่ใช่ มาตายทันทีหรอก มันดีกว่าเป็นโรคหัวใจ ออกกำลังดีๆล้มปุ๊บตายเลยนะครับ <coughs> ทีนี้ เป็นมะเร็งไม่ใช่สูญสิ้นทุกอย่างนะ เพราะเราเรามีเวลา เรายังมีเวลา ดูแลตัวเอง ดูแลผู้อื่น นะไปเปลี่ยนแปลงชีวิต แล้วก็มีเงื่อนไข ดูแล การดูพิชิตมะเร็งก็เป็นการ เพิ่มพลังให้ตัวเอง นะ ต้องตัดสินใจที่จะอยู่กับมะเร็ง นะครับ ไปได้เรื่อยๆ อันนี้ เป็นเรื่องราวที่จะพูดว่าเมื่อหมอเป็นมะเร็ง <laughs> ผมค่อยๆขยับทีละหมอทีละหมอละนะ ตอนนี้ก็มาต่อนะครับ หมอท่านนี้พอเป็นมะเร็งท่านเข้าไปใน ดูการดูแลรักษาเลย ท่านเป็นผู้มาบรรยายให้กับคนเป็นเป็นมะเร็งเป็นแบบอย่าง เป็นกำลังใจ ให้กับ ผู้คน ท่านอยู่กับมะเร็งได้อีกถึงห้าปีต่อมานะ นะครับ ท่านก็อยู่ได้อย่างดีๆเลย นะ ตอนท่านบอกว่า <coughs> พันโทษนะครับ คือท่านบอกว่า อาจารย์แพทย์ทุกคนมองไปหน้าต่าง หอคอยสีขาวบ่อยๆท่านจะรู้เหมือนเหมือนหมอรู้นะครับ เราตั้งตุ๊กตาตัวหนึ่งไว้เล่นนะครับเล่นกับมันผลักมันล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่หักมันก็ล้มก็ลุกขึ้นมาใหม่ ตอนที่หมอรู้สึกร่างกายโอกาสรอด ห้าสิบห้าสิบ ตลอดเวลาห้าปี ท่านก็ร่วมวินิจฉัยโรคของท่านพยากรณ์โรคของท่าน อย่าลืมว่าหมอท่านเนี่ยครับ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องมะเร็งด้วยนะ ทีนี้ คนอื่นมองยังไงไม่รู้แต่ท่านบอกว่าจิตใจของท่านมีความสุขอย่างยิ่ง ที่จะสารงานเก่าแล้วต่องานใหม่ เพื่อแพทย์แผนปัจจุบัน ให้เป็นแพทย์ในอุดมคติ นะครับ ตอนที่ท่านเขียนเขาบอก พระอาทิตย์ กลมโตสีแดงอยู่ที่ขอบฟ้าทางเหนือดอยสุเทพตอนนี้แปลว่าท่านเขียนที่เชียงใหม่ นกกระจอกบินกลับรังก็บินกลับรังพระอาทิตย์ดวงโตคือพระอาทิตย์กำลังจะตกนะ นกค้างคาวก็บินออกหากิน ท่านบอกว่าเมื่อชีวิตฉันจบสิ้นลง ดวงวิญญาณคงจะ วนเวียนอยู่แถวแถวโรงเรียนแพทย์นี่แหละ เพราะฉันศรัทธาและห่วงใยลูกศิษย์ฉันเป็นอันมาก ตอนที่ท่านเขียนเนี่ยนะครับลูกศิษย์ห่วงใยท่านมากกว่าท่านอีก โดยเฉพาะลูกของท่านที่เป็นหมอ ก็มาขับเคี่ยวกันอย่าง อย่างมากมายเพราะว่าท่านไม่ยอมใช้เคมี <laughs> สู้กันอยู่พักหนึ่งนะครับแต่ทีนี้ พอหลังจากยอมแพ้พอใช้เคมีไป อาการมันก็ทรุดหนักไปท่านต้องถอยออกมา แล้วก็มาใช้ วิธีของ โภชนาบำบัด ท่านก็อยู่มา เกินห้าปีหน่อยๆนะครับ ท่านเขียนหนังสือมะเร็งได้ครบถ้วนเล่มใหญ่ๆหนึ่งเล่ม ก็ เป็น อะไรล่ะ ก็เป็นสมบัติของชาตินะ ว่าจริงๆ เอาไว้ ผมก็ใช้เล่มนี้ เวลามีปัญหากับแพทย์แผนปัจจุบันบางท่าน <laughs> ก็ต้องอ้างท่านนะครับ พออ้างแล้วได้ผล เพราะท่านเป็นอาจารย์แพทย์ คือจะสังเกตไหมครับ เวลาผมบอกอะ เภสัชกรสุวัฒน์สินสวง อันนี้คือเภสัชกรแผนปัจจุบัน หมอสุวัฒน์ แพทย์แผนไทย พอบอกหมอเมื่อไหร่ผมต้องบอกว่าผมเป็นแพทย์แผนไทย เพราะว่า แพทย์แผนไทยเท่านั้นแหละครับ ตั้งแต่โบราณโบราณมา ผู้คนก็เรียกว่าหมอ แพทย์แผนไทย ที่เขาเรียกว่าหมอ เพราะว่า เป็นผู้เชี่ยวชาญในการเอาสมุนไพร มาใช้รักษาคน เขาเรียกหมอยา คำว่าหมอนี่ในคำไทยเนี่ยครับ คำว่าผู้เชี่ยวชาญนั่นแหละ แบบทนายความเขาเรียกว่าหมอความ นะ พวกที่เป็นควานช้างเขาก็เรียกหมอช้าง นะ เพราะฉะนั้น พอเกิดแพทย์แผนปัจจุบันขึ้นมา ความจริง แพทย์แผนปัจจุบันเนี่ย เรียกตัวเองว่านายแพทย์ แพทย์หญิง แต่พอ จบมาจริงๆแล้วทั้งแพทย์หญิงแพทย์นายแพทย์เนี่ย ถ้ารักษาผู้คน คนไทยก็รวมไปว่าเป็น ผู้เชี่ยวชาญทางยาก็เรียกว่าหมอ มันก็ไปซ้ำซ้อนกับหมอไทยที่มีอยู่เดิม นะ มีอยู่เดิม พอบางคน ใครๆเรียกหมอเรียกหมอเนี่ย บางคนก็บอกไม่ได้จบหมอมาสักหน่อย มาเรียกตัวเองว่าหมอ นะ ตอนนี้ แพทย์แผนไทยทั้งหลายนะ เขาก็พยายามจะบอกว่าเขา มีวุฒินะ มีใบประกอบโรคศิลปะ นะ ที่จะสามารถรักษาโรคได้ ถ้าสาขาเวชกรรมก็คือหมอรักษาคน นะครับ ก็มีเภสัชกร ที่เป็นแผนไทยนะ ก็มีหมดละพวกนี้ต้องสอบใบประกอบโรคศิลป์ทั้งนั้นนะ นะครับ แต่ทีนี้ถ้าไม่บอกก็จะเข้าใจผิด เดี๋ยวบางคนก็บอกเฮ้ย บางคนเพื่อนผมหลายคนเคยถามนะ เฮ้ย แกไปเรียกตัวเองว่าหมอได้ยังไงวะ เกิดเป็นเป็นเภสัช ความจริงเภสัชถ้าไปอยู่ในต่างจังหวัดเขาก็เรียกหมอแล้วล่ะ ชาวบ้าน อย่าลืมชาวบ้านเรียกหมดเลยอยู่ในโรงพยาบาล คุณพยาบาลก็เรียกหมอ เรียกหมดนะ แต่ทีนี้ถ้าหากเอามามางัดกันเนี่ย บางทีเอ้ย เองก็ต้องเรียกบอกเขา บอกเขาว่าแกเป็นเภสัช บอกเออบอก เวลาไปไหนก็ เวลาเรียกตัวเองก็ต้องเรียกว่าเภสัชกร เพื่อ ไม่ให้สับสน เดี๋ยวเขาเขาคิดเข้าใจว่าเป็นหมอแผนปัจจุบัน เป็นนายแพทย์ว่างั้นเถอะ ผม ถือเรื่องนี้มากนะครับ นะ เพราะฉะนั้น แล้วทำไมต้องมาประกาศว่าเป็น หมอแพทย์แผนไทย ไม่ประกาศมันก็จะไม่ได้อีก เพราะตอนนี้ผม ผมถือเป็นที่ปรึกษาของชมรมคนรักสุขภาพเจ็ดเก้าอเนี่ย ก็คือการดูแลสุขภาพแบบ ใครๆชอบบอกว่าใช้เป็นโภชนะบำบัดผมชอบใช้คำว่า นะอายุรเวชแพทย์แผนไทย ตัวหลักใหญ่ที่ผมใช้อยู่นี่คือการสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ การสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ ก็เป็นหนึ่งใน การล้างพิษของร่างกาย เขาเรียกว่าวัตติ วัตติ คือการ สวนล้างลำไส้ใหญ่เพื่อเอาพิษออก ถ้าในประเทศไทย เราก็ใช้น้ำส้มมะขามเปียกนี่แหละครับ เราก็สวน แต่สวน ด้วยส้มมะขามเปียกไม่มีการอั้นนะครับ สวนแล้วปล่อยออกเลยเพื่อเป็นการ ล้างเอาคราบอุจจาระที่ติดอยู่ในลำไส้ใหญ่ออก ถ้าแพทย์แผนไทยเรียกว่าการเอาขับลมออกนะครับ วาตะที่โสดใหญ่ ก็อยู่ในลำไส้ใหญ่ เราก็จะโล่ง ลดไข้ นะ ก็อันเนี้ย แต่พอหลังจากนั้นนะครับไอ้ทำวัตติเนี่ยผมคิดว่า ใช้ส้มมะขามไหนๆจะสวนแล้วผมก็นึกถึง อันนี้ เหมือนครูพักรักจำเหมือนกันนะ นายแพทย์เกอร์สัน หมอเยอรมันค้นพบ โดยบังเอิญเลยนะ ว่าการสวนกาแฟเนี่ย สามารถทำให้ทหารที่บาดเจ็บ จากแผลสงคราม หายปวดได้ถึงแปดชั่วโมง แล้วหลังจากนั้นท่านก็เอามาใช้ ในการดูแลผู้ป่วยที่เป็นวัณโรคอันนี้ท่านท่านโภชนะบำบัดละ ปรากฏว่าวัณโรคที่รักษาไม่ได้ หายด้วยวิธีของท่านเยอะเลย พอท่านข้ามจากฝรั่งเศสมาอยู่อเมริกา ท่านเริ่มใช้ การสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ เพื่อบรรเทาความเจ็บปวดทรมานของคนไข้ที่เป็นมะเร็ง เพราะตอนนั้นมะเร็งของอเมริกาใช้ เฮโรอีนเป็นตัวแก้ปวด ซึ่งท่านต่อต้านเฮโรอีนอย่างแรงว่ามันเป็นยาเสพติด นะ ก็ หลังจากนั้น หลังจากใช้สวนกาแฟกับคนไข้ที่เป็นมะเร็ง เอ๊ะ ปรากฏว่าหลายคนมีชีวิตยืนยาวมาได้ นั่นนะครับ สถาบันเกอร์สันจึงเกิด <coughs> ในการดูแลคนไข้ที่เป็นมะเร็ง ด้วยการสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟและ โภชนาการ จากการ รับ อาหาร จากพืช พืชสด ก็คือขบวนการ แยกกาก น้ำแยกกากของ ของผัก ของแอปเปิ้ลของแครอท นะฮะ ก็เกิดขบวนการดื่ม สิบสาม แก้ว ของน้ำแยกกาก ก็ สถาบันนี้อยู่มาในโลกนี้ แปดสิบ ปีแล้ว ตั้งแต่อเมริกาไม่ยอมรับต้องไปตั้งคลินิกนอกประเทศ ที่เม็กซิโก ตอนนี้สถาบันนี้อยู่ในอเมริกาเยอะมาก ผู้มีชื่อเสียงของเราหลายคนไปรักษาที่นี่ครับ มะเร็งขั้นสุดท้าย <coughs> ตอนเราเปิดคอร์สสุขภาพที่นครราชสีมา เราได้รับ คนไทยนะครับ แต่ท่าน อยู่ที่เยอรมัน ท่านจะไปรักษาที่เกอร์สันนี่แหละ แล้วท่านรู้เรื่องราวของเรา เพราะท่านเป็นคนแถบนี้ ท่านมาเข้าคอร์สที่นครราชสีมานะครับ แล้วหลังจากนั้นท่านก็เอาวิชาเนี้ย ไป ไปแนะนำผู้คนคนอื่นเยอะแยะหมด ท่านบอกว่า เออ วิธีของเกอร์สันกับวิธีที่ ท่านมาอยู่ในคอร์สสุขภาพเราห้าวัน เขาท่านบอก เอ้ย มันเหมือนกันนะ แต่ที่ไม่เหมือนคือ พืชผักของเกอร์สันกับพืชผักของเรา ของเราดูดีกินง่ายกว่า นะ อย่างนี้ครับ ก็ให้รู้ มาถึงสมัยนี้ ไอ้น้ำแยกกาก สิบสาม แก้วผมเริ่มปรับเปลี่ยน เป็นน้ำปั่นผัก เนื่องจากอะไร เนื่องจากเครื่องปั่นเดี๋ยวนี้มันปั่นเป็นสมูทตี้เลย เป็นเนียนเลย แล้วก็ทำให้ไม่ยากในการทำ แล้วก็เผอิญ เผอิญ ตอนนี้ก็มีผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้ ดอกเตอร์วู ท่านรักษามะเร็งด้วยตัวท่านเอง โดยการเอาน้ำปั่นผักนี่แหละครับ แล้วผมก็เอาสูตรอาหารจากเขาแหละ ดอกเตอร์วูเนี่ยครับ เอามา รับประทานเป็นอาหารสุขภาพ วันละแก้วทุกวันนะนะ ก็มี <coughs> แอปเปิ้ลแครอท ตัวหลักนะ แอปเปิ้ลแครอท แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ เอ่อ <coughs> ผมชอบผมลืมเรื่อยเลย ลืมก็เรื่อยเลย บีทรูท บีทรูท สามตัวนี้เป็นสามตัวหลัก อาจจะบางบางวันอาจจะใส่ขึ้นช่าย ใส่คะน้า ใส่น้ำส้ม ก็แล้วแต่อะไรที่อยู่ใกล้มือ ก็ดื่มวันละแก้ว ก็ เกิดอุปทานหรือเปล่าไม่ทราบแต่ว่าใช้ได้ ตอนนี้มาได้ใยอาหาร จากโสมสกัดบวกใยอาหารเนี่ยครับ ตอนนี้ดื่มทุกวัน ดื่มมาได้เดือนหนึ่งละ ก็รู้สึกเออเป็น พอเป็นพอไปนะครับ รู้จักอะไรรู้ไหม รู้จัก พวกเราเนี่ยแหละครับ ไปใช้แล้วก็สั่งออกมา สั่งเพิ่มซะด้วย คือเอาไปให้เพื่อนฝูงคนอื่น อันนี้คนไทยอะครับ พอได้อะไรดีมักจะส่งต่อ นะ ผมก็จะเล่าให้ฟังอย่างเงี้ย แล้ววันนี้ก็จบละ เดี๋ยวพบกับเด็กชายไข่ญี่ปุ่นวรคำผมเภสัชกรสุวัฒน์สินสวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย สวัสดีครับ